คนงานส่งของที่อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีครับ ส่งลูกเป็ด ส่งถึงบ้านเลยครับ ไปส่งเข้าไปลึกเข้าไปในป่า ถึงบ้านเลย ยื่นลังเป็ดให้เรียบร้อย เราจอดรถอยู่หน้าบ้านลูกค้า ลูกค้าหายไปเลยครับ น่าจะไปปล่อยเป็ดนะครับ หายไปหลังบ้าน เราก็รออยู่นะครับ คนงานก็รออยู่ ว่าเมื่อไหร่จะเอาเงินมาจ่ายนะครับ โทรเข้าไปอีกที โทรเข้าไปถามว่าอยู่ไหนแล้ว เขาบอก เอ้า นึกว่าจะโอนให้ตอนเช้า อ้าว คนเหลือเชื่อ คนของเรารออยู่เกือบ2 ชั่วโมง หายไปเลย ไอเราก็ไม่กล้าเรียก เพราะว่ากลัวว่าจะเสียมารยาทนะครับ ไม่กล้าทักท้วงทวงนะครับ สรุปเขาบอกว่ากลัวเป็ดตายจะขอดูตอนเช้าก่อน <laughs> นี่แหละครับ การส่งของถึงบ้านนะครับ บางครั้งที่ช้าอยู่ มันก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นปัญหาแบบนี้ เพราะว่าบางครั้งก็ต้องมีการชวนคุยให้ความรู้ บางครั้งก็หาวิธีปลีกตัวออกมายากนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เหลือเยื่อใยกันเลยส่งเสร็จแล้วนะครับ